นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะมาเสนอเรื่องอะไรนั้น เชิญรับชมกันได้เลยครับ กันล้มมอเตอร์ไซค์หลายๆ คนยังคงเข้าใจคุณสมบัติของอุปกรณ์ชิ้นนี้แบบผิดๆ ถึงขั้นที่ว่าบางคนคิดว่าใส่แล้วรถจะไม่ล้มเลยก็ยังมี เราจึงอยากให้ทุกท่านเข้าใจถึงคุณสมบัติของกันล้มมอเตอร์ไซค์กันเสียใหม่ ว่ากันล้มไม่ได้มีไว้เพื่อป้องกันไม่ให้รถมอเตอร์ไซค์คันเก่งของท่านล้ม แต่อันที่จริงแล้วมีไว้เพื่อป้องกันความเสียหายของรถมอเตอร์ไซค์สุดที่รัก หากมีการล้มหรือเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นนั่นเอง ซึ่งกันล้มสำหรับมอเตอร์ไซค์นั้น ก็มีให้เลือกกันหลากหลายรูปแบบ หลักๆที่เราพบเห็นกันโดยทั่วไปก็จะมีกันล้มแบบก้อน หรือที่เรียกกันว่าบ็อบบินและกันล้มแบบบาร์ที่เราๆท่านๆคุ้นเคยกันในชื่อของแครชบาร์นั่นเองครับ ประโยชน์หลักๆของกันล้มมอเตอร์ไซค์ก็อย่างที่ได้กล่าวไปในข้างต้นกันว่ากันล้มช่วยบรรเทาความเสียหายหากเกิดการล้มสไลด์เสียหลัก โดยเจ้าตัวกันล้มจะยึดอยู่กับส่วนที่มีความแข็งแรงของรถมอเตอร์ไซค์คันเก่ง เช่น เฟรม จุดยึดแท่นเครื่อง แกนล้อหน้าหลังเป็นต้น ช่วยไม่ให้ความเสียหายเกิดขึ้นกับตัวรถ หรือเกิดขึ้นน้อยที่สุดหากมีการล้ม การล้มจะเป็นจุดแรกที่สัมผัสกับพื้นก่อน และป้องกันไม่ให้ชิ้นส่วนหรืออุปกรณ์ที่สำคัญของรถมอเตอร์ไซค์ได้รับการกระทบกระเทือนโดยตรง ซึ่งกันล้ม2รูปแบบที่เราพูดถึงไปแล้ว แม้ว่าจะออกแบบมาเพื่อช่วยป้องกันความเสียหายเหมือนกัน แต่หลักการทำงานและคุณสมบัติเด่นของทั้งสองรูปแบบกลับแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง กันล้มแบบก้อนหรือบ็อบบินโดยส่วนใหญ่จะผลิตจากพลาสติกโพลิเมอร์ที่มีความแข็งแรงสูง เชื่อมอยู่กับฐานอลูมิเนียม ในตำแหน่งที่ยึดกับเฟรม เป็นกันล้มที่เรียกได้ว่า ได้รับความนิยมค่อนข้างสูงในรถหลากหลายรูปแบบ เช่น สปอร์ต Naked Bike Classic Bike ด้วยขนาดที่กระทัดรัด สามารถติดตั้งได้ง่าย ดูไม่เกะกะ เพราะไม่ยื่นยาวออกมาด้านหน้าตัวรถมากเกินไปนัก ข้อดีในการใช้งานก็คือ ด้วยคุณลักษณะของวัสดุที่เป็นพลาสติกโพลิเมอร์ เวลาเกิดการล้มสไลด์ กันล้มจะเป็นตัวช่วยเบรกไม่ให้รถสไลด์ไปไกล ช่วยให้รถเกิดความเสียหายน้อยลงตามไปด้วย แต่ข้อเสียก็คือ ด้วยขนาดที่เล็ก ส่งผลให้พื้นที่การป้องกันนั้นอาจจะยังไม่ครอบคลุม โดยเฉพาะในส่วนของแคร้งข้างเครื่องยนต์ ที่อาจจะยื่นออกมามากกว่า หากล้มขึ้นมาจริงๆ แคร้งอาจจะเป็นจุดที่เกิดการกระทบกระแทกจนแตกหักได้ ดังนั้นจึงควรติดตั้งอุปกรณ์เสริมอย่างกันแคร้งที่ช่วยให้การป้องกันทำได้อย่างสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น กันล้มแบบบาร์หรือแคชบาร์เป็นกันล้มที่ได้รับความนิยมมากในรถประเภททัวริงหรือแอดเวนเจอร์มีลักษณะเป็นแท่งโลหะพาดไปตามส่วนต่างๆ ด้านข้างตัวรถ ตั้งแต่บนจรดล่าง ข้อดีก็คือสามารถป้องกันได้ครอบคลุมมากกว่า ทั้งในส่วนของเฟรม แฟริง รวมถึงเครื่องยนต์ อีกทั้งยังสามารถใช้ประโยชน์ในด้านอื่นๆ เช่น เป็นจุดยึดสำหรับติดตั้งอุปกรณ์เสริมต่างๆ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นควรเลือกใช้แบรนด์ที่มีความแข็งแรง และมีคุณภาพมาตรฐานในการผลิต เนื่องจากแคชบาร์นั้นเป็นอุปกรณ์ที่ใช้โลหะในการผลิต หากเกิดการล้มสไลด์ คุณสมบัติของโลหะ อาจช่วยหยุดรถได้ไม่ดีเท่าพลาสติกโพลิเมอร์ และหากตัวแคชบาร์ครูดไปกับพื้นจนเกิดความร้อนและประกายไฟขึ้น หรืออาจมีการรั่วซึมของเชื้อเพลิง อาจเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันไฟลุกลามใหญ่โตได้ ดังนั้นจึงควรเลือกใช้แบรนด์ที่มีมาตรฐานในการผลิตสูงสักหน่อยครับ และสุดท้ายนี้ ไม่ว่าไบเกอร์จะเลือกแบบไหน แต่สิ่งที่เราอยากจะย้ำไว้ก็คือ ของมันต้องมีก็ใส่ไปเถอะ อย่างน้อยเวลามีเหตุการณ์ไม่คาดฝัน สิ่งนี้จะเป็นตัวช่วยลดความเสียหายและ save เงินในกระเป๋าของคุณได้ไม่น้อยเลยทีเดียว แต่ให้ดีที่สุดก็ขับขี่กันอย่างปลอดภัยไม่ประมาทนั่นแหละครับประเสริฐที่สุด